ที่เขามีการทดลองนำสัตว์แต่ละชนิดนะครับมาดูความไวในเรื่องของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ว่าสัตว์ชนิดไหนมีความไวมากกว่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นสุนัขนะฮะมีหมูมีเป็ดมีไก่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ชมครับค่อยๆไล่เลียงกันไปดูในแต่ละชนิดนะครับเป็นผลการศึกษาจากนิตยสาร Science ที่เผยแพร่ข้อมูลของคณะนักวิจัยโดยสถาบันวิจัยสัตว์ฮาร์บินของจีนนะครับที่ประเมินความไวต่อไวรัสโควิด สิบเก้า มีการไปทดลองครับเป็ดไก่ หมูสุนัขนะฮะแล้วก็ตัวเฟอร์เรตที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับข้างๆกับแมวเนี่ยฮะที่เมื่อสักครู่นี้คุณขวัญชนกบอกว่าคล้ายๆกับกระรอกบางคนก็มองว่าคล้ายๆกับพังพรคนไทยนิยมเลี้ยงเฟอร์เรตกันเป็นอันดับสามรองจากสุนัขและก็แมวด้วยนะครับโดยนำสัตว์เหล่านี้นะครับไป ทดลองโดยใช้วิธีการแยกไวรัสผ่านทางจมูกแล้วก็หลอดลมจากนั้นครับจะมีการวัดปริมาณเชื้อไวรัสที่ได้จากเนื้อเยื่อต่างๆของสัตว์ทดลองเหล่านี้ซึ่งปรากฏว่าผลออกมานะครับโควิด สิบเก้า สามารถพบได้ในจำนวนไม่มากในสุนัขขณะที่หมูกับไก่และเป็ดพบว่าเชื้อไวรัสที่มีอยู่ในร่างกายของพวกมันไม่มีการขยายตัวดังนั้นสบายใจได้นะครับว่าหมูไก่และก็เป็ดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะณตอนนี้มีทั้งสุนัขหมูไก่เป็ดที่ค่อนข้างจะสบายใจได้นะคะว่าจะไม่ได้เป็นต้นตอในการแพร่ระบาดของเชื้อเพราะว่านักวิทยาศาสตร์เขากังวลนะคะว่าถ้าเกิดว่ามันกลายพันธุ์ในสัตว์เนี่ยเดี๋ยวมันจะระบาดครั้งใหญ่กันขึ้นมาอีกรอบทีนี้มีการขยายผลในการทำการทดลองทดสอบเพิ่มเติมค่ะก็ปัจจัยสำคัญเนี่ยที่ต้องให้ความสำคัญเลยก็คือแมวกับเฟอร์เรตที่ว่านี่แหละค่ะเนื่องจากว่าเจ้าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะปรากฏว่ามันสามารถเพิ่มจำนวนได้มากในแมวค่ะรวมถึงเจ้าเฟอร์เรตด้วยนะคะคือเชื้อค่ะมันจะไปอยู่ที่บริเวณทางเดินหายใจส่วนบนก็จะหมายถึงแถวแถวจมูกเพดานอ่อนรวมถึงต่อมทอนซิลด้วยแต่ว่าไวรัส ที่มันเข้าไปในร่างกายของแมวเนี่ยนะคะมันไม่ได้ลงไปที่ปอดเหมือนกับมนุษย์เท่ากับว่า ทั้งเจ้าเฟอร์เรต และแมวเหมียวน่ารักน่ารักของเราเนี่ยค่ะมันสามารถเป็นพาหะให้กับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่ว่านี้ได้นะคะแต่ปรากฏว่าจากการทดสอบเพิ่มเติมก็ยังไม่พบนะคะว่าเกิดเหตุการณ์ที่แมวเนี่ยทำให้เจ้าของติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้แต่นักวิจัยค่ะเขาพบว่าแมวอาจจะไปติดเชื้อไวรัสจากแมวตัวอื่นๆเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงถ้าคุณเลี้ยงน้องแมวไว้ที่บ้านนะคะเก็บตัวน้องแมวให้เขาอยู่แต่ในบ้านเพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่ไปรับเชื้อมาจากแมวตัวอื่นๆค่ะ ทีนี้เพื่อความชัดเจนประเด็นที่ว่าแล้วแมวกับแมวมันจะสามารถแพร่เชื้อไวรัสโคโรนาติดต่อกันเองได้หรือเปล่า นักวิจัยค่ะ เอาแมวนะคะ ที่มีเชื้อโควิดเนี่ยเอาไปไว้ในคอกไปอยู่ใกล้กับแมวอีกหลายๆตัวเลยค่ะ จะศึกษาดูการแพร่กระจายของเชื้อทางอากาศ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเป็นละอองฝอยขนาดเล็กกว่า ห้า ไมครอน ปรากฏนะคะว่าผลของการทดลองที่ว่าเนี่ยพบว่าไวรัสโคโรนามันสามารถแพร่กระจายผ่านอากาศไปยังแมวตัวอื่นๆได้ค่ะ โดยเฉพาะแมวตัวที่มีอายุน้อยซะด้วยค่ะ
ทีนี้พอทดลองกับแมวเรียบร้อยแล้วครับเขาเลยเอาการทดลองแบบเดียวกันที่ใช้กับแมวมาใช้กับเฟอร์เรตกันบ้างปรากฏว่าครับไวรัสโควิด สิบเก้า มีประสิทธิภาพต่ำในการกระจายทางอากาศไปยังเฟอร์เรตตัวอื่นๆดังนั้นผลการวิจัยนี้จึงชี้ว่าเฟอร์เรตนั้นเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในการประเมินฤทธิ์เกี่ยวกับการผลิตยาต้านไวรัสหรือนำไปสู่การพัฒนาวัคซีนรักษาผู้ป่วยเพราะว่าการแพร่กระจายน้อยกว่าในกลุ่มแมวนั่นเองครับดังนั้นการวิจัยในครั้งนี้จึงเป็นการค้นพบเพิ่มเติมว่าเชื้อโควิด สิบเก้า มีโอกาสครับในการกระจายและกลายพันธุ์ในสัตว์ซึ่งตรงนี้อาจจะส่งผลทำให้เกิดการระบาดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งในกลุ่มสัตว์นะครับโดยเฉพาะแมวที่มีความไวต่อเชื้อสูงและสามารถแพร่กระจายเชื้อไปยังแมวตัวอื่นๆได้